กิจกรรมสืบเสาะอิสระวุ้นแฟนซี สีสันจากธรรมชาติ โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับประถมศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนบ้านหนองสามพญา ที่มาของการสืบเสาะอิสระมาจากการที่นักเรียนได้เดินสำรวจต้นไม้ในโรงเรียนบริเวณสวนที่นักเรียนรับผิดชอบ และมีความสงสัยในชื่อพืช สีสันของพืชที่นำมารับประทานได้ สามารถนำสีจากพืชใดมาทำวุ้นได้บ้าง
สงสัยว่าดอกเฟื่องฟ้าเอาไปทำวุ้นได้ไหมครับ
อ๋อทำ
วัตถุประสงค์ของกิจกรรม เพื่อให้นักเรียนได้ศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับสีของพืชที่รับประทานได้ เพื่อให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริงในการทำวุ้นจากสีธรรมชาติ การดำเนินการสืบเสาะอิสระนักเรียนร่วมกันรวบรวมความคิดเกี่ยวกับสีสันของต้นไม้ โดยไม้ที่มาจากธรรมชาติ หาข้อสรุปสีที่ได้จากธรรมชาติ
สีฟ้าได้จากดอกอัญชัน สีเหลืองได้จากขมิ้นและฟักทอง สีชมพูได้จากดอกอัญชันและสตรอเบอรี่ สีแดงได้จากบีทรูท สีส้มได้จากแครอทส้ม สี เขียวได้จากใบเตยผักใบเขียว สีส้มแครอทสีส้มเหลือง สีเขียวใบเตย สีน้ำเงินอัญชัน สีชมพู เฟื่องฟ้า มันมีหวานหวานขมขมมาก บางอันก็ขม
ให้นักเรียนตอบก่อน
ผสมหวาน
ว่าแต่ละคนชอบรสชาติแบบไหนบ้างคะตอบทีละคนลูก
หนูชอบรสส้ม
น้องเป้า
ห นูชอบรสใบเตย
ผลการสืบเสาะอิสระ นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับสีสันจากธรรมชาติที่มาจากพืช ผัก ผลไม้ โดยนำสีของมันมาทำเป็นวุ้นในหลาย ๆ รูปแบบจากการทดลองทำวุ้นทำให้พบว่า รูปร่าง อัตราส่วน ส่งผลต่อการทำวุ้นให้มีลักษณะแตกต่างกัน สีที่นำมาผสมในวุ้นมีรสชาติและกลิ่นแตกต่างกัน ได้รับคุณประโยชน์จากพืชผักผลไม้